ได้มีดมาใหม่นะครับ เป็นตอง9นะครับร่อง65แล้วก็เป็นเบอร์2นะครับ ขนาดพอดีเหมาะมือนะครับ ขนาดพอดีเหมาะมือ รับคมมาเรียบร้อยนะครับ สั่ง ตรงจากโรงงานเลยนะครับ รับคมมาเรียบร้อย ยังไม่ได้ลองนะครับ เดี๋ยววันนี้จะไป ลอง นะครับ มีดใหม่นะครับ99ตอง99ก็ตอง9นะครับ บ่าวโรจน์ใช้ประจำก็คือร่อง65ครับ เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่า จะ คมกริบหรือกรีดดีกรีดง่าย ปกติก็ใช้ตอง9อยู่แล้วฮะ ก็พอดีมันเก่ามากนะครับตอง9เดี๋ยววันนี้ไปชม ผลงานของตอง9ใหม่กันนะครับ รับคมมาจากโรงงานนะครับ ครับวันนี้ก็จะมา รีวิวมีดกรีดยางตอง9ที่ได้สั่ง ไปเมื่อวานนี้นะครับ <coughs> ไม่ใช่เมื่อวานสั่งหลายวันแล้วล่ะ ก็เพิ่งจะมาส่งนะครับว่า ร่องที่บ่าวโรจน์ ใช้ถูกต้องไหมนะครับ มันพอดีไหม มันจะมีปัญหาอะไรไหม เดี๋ยวเรามาชมกันครับ จีก่อนอันดับแรกโอ้ ความคม นะครับ เต็มหน้าดีครับ ก็โอเคครับ คมใช้ได้ ก็ ปกติก็ใช้ประจำนะครับตองเก้า ที่บ่าวโรจน์ใช้อยู่นะครับ เดี๋ยวครับ อันนี้มีดตีมือนะครับ เป็นมีดตีมือ โอ้ยุง เดี๋ยวดูใกล้ๆครับ อันนี้ยางที่เปลือกหนานะครับ ก็ สะดวกครับ เต็มหน้า เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นยางที่ ต้นเล็กเปลือกบางนะครับว่า ร่อง65นี้ ยังใช้ได้อยู่ไหมนะครับ ต้นนี้จะเปลือกบางกว่าต้นนั้นเยอะนะครับ เทียบหน้าแล้วก็ มาเลย เปลือกบางก็ เอาอยู่นะครับ ก็ถึงได้บอกว่า ร่อง65เนี่ย สามารถกรีดยางได้ ทุก อายุนะครับ เศษขี้เส้นยังไม่ลอกออกนะครับ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นครับ ปกติก็จะไม่ค่อยดึงขี้เส้นเท่าไหร่หรอกครับ ถ้าเวลารีบๆนะครับ ตอนนี้ก็ จะมารีวิวมีดกรีดยาง ก็เลย จะได้ให้เห็นชัดๆนะครับ เนี่ย ที่บาโรดชื่นชอบเพราะว่า คมเนี่ยจะ ทนนานมากถ้าตองเก้าเจ้านี้นะครับ อันนี้เขารับมาจากโรงงานแล้วนะ บาโรดยังไม่ได้รับเองนะครับ จะอยู่ใน คือรับทีหนึ่งเนี่ยมันคม กรีดได้ของบาโรดเนี่ย ยาง500ต้นเนี่ย สบายๆเลยได้2 วันเลยครับ อ่ะอีกสักต้นหนึ่งเนาะ อีกสักต้นหนึ่ง อีกสักต้นหนึ่งหน่อย ก็ถือว่าโอเคนะครับมาใหม่ก็ ยังแจ๋วเหมือนเดิมนะครับ มาใหม่ก็ยังแจ๋วเหมือนเดิมเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักนะครับเมื่อวานนี้ฝนตกหนักเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าต้นที่บ่าวโรจน์มา ทดลอง กรีดนี้ก็ จะเดินดูแล้วว่าเขาแห้งสนิทแล้วนะครับ ก็ถึงจะกรีดให้ดูทดลองรีวิวมีดนะครับกรีดยาง ตองเก้านะครับ เดี๋ยวไปอีกสักต้นหนึ่งเนาะ สักต้นเนาะ ต้นนี้หน้าต่ำแล้วเดี๋ยวต้องย้ายละ ต่ำมากก็ไม่ไหวนะครับหน้าฝน ครับยังไงก็แล้วแต่นะครับสำหรับมีดตองเก้าฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าใครเคยใช้ก็จะรู้นะครับ สำหรับเจ้านี้นั้นเป็นมีดตีมือจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวบ่าวโรจน์จะ ให้เบอร์โทรหรือ เพจร้านไว้นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ ขอบคุณครับ